สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชำแหละกลุ่มหุ้น Non-Bank ของไทยกันนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นสมรภูมิที่ดุเดือดมากๆ แห่งหนึ่งในตลาดการเงินบ้านเราเลย กับ 5 ผู้เล่นหลักที่กำลังขับเคี่ยวกันอย่างเข้มข้น ทีนี้คำถามใหญ่ที่ค้างคาใจนักลงทุนหลาย ๆ คนเลยก็คือ ในบรรดา 5 บริษัทนี้ที่แต่ละเจ้าก็มีจุดแข็งจุดอ่อนต่างกันไปเนี่ย ตกลงแล้วหุ้นตัวไหนกันแน่ที่ใช่ และเหมาะกับพอร์ตการลงทุนของเรามากที่สุด เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปส่องผู้เล่นทีละราย เรามาปูพื้นกันก่อน มาทำความเข้าใจภาพรวมของสมรภูมินี้กันสักนิดหนึ่งว่ามันร้อนแรงแค่ไหน ต้องบอกว่านี่คือหนึ่งในเวทีการเงินที่dynamic สูงที่สุดของไทยเลยนะครับ ที่บริษัทใหญ่ 5 แห่งกำลังต่อสู้กันเพื่อชิงตำแหน่งผู้นำตลาดอยู่ตลอดเวลา ซึ่งกุญแจสำคัญเลยก็คือการทำความเข้าใจความแตกต่างของแต่ละเจ้าให้ถ่องแท้ เพราะมันจะทำให้เรามองเห็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ได้ชัดเจนขึ้นครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าของผู้ท้าชิงทั้ง 5 รายที่เราจะมาวิเคราะห์กันในวันนี้ครับ ซึ่งบอกเลยว่าแต่ละรายเนี่ยมีcharacter มีสไตล์เป็นของตัวเองที่ชัดเจนมากๆ เริ่มกันที่ AEONTS หรือ AEON ครับ ได้ฉายาว่า The Comeback Kid หรือดาวรุ่งที่รอวันกลับมาพังงาดอีกครั้ง ตามมาด้วย KTC หรือบัตรกรุงไทย ที่มาในฐานะ The Quality Leader หรือผู้นำด้านคุณภาพนั่นเองครับ ถัดมาคือ MTC เมืองไทย Capital The Growth Engine หรือเครื่องจักรแห่งการเติบโตตัวจริง แล้วก็มี SAWAD ศรีสวัสดิ์นะครับ The Diversified All-Rounder เป็นผู้เล่นที่รอบด้านมาก ๆ และติดท้ายด้วย TIDLOR หรือเงินติดล้อ The High Stake Specialist ผู้เชี่ยวชาญในเกมที่เดิมพันสูงครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาถึงหัวใจสำคัญของการวิเคราะห์ในวันนี้กันเลย นั่นก็คือการเอาแต่ละบริษัทมาเทียบกันให้เห็นชัดๆ ไปเลยว่า เรื่องของความเสี่ยงกับผลตอบแทนเนี่ยมันเป็นยังไง พอพูดถึงเรื่องกลยุทธ์การเติบโตนะ โอ้โห เราจะเห็นภาพที่ต่างกันแบบคนละขั้วเลยครับ ฝั่ง MTC ที่เป็นเครื่องจักรแห่งการเติบโตเนี่ยเขาจะเน้นโตเร็วสุดๆ โดยการขยายสาขาแบบปูพรม แล้วก็ปล่อยสินเชื่อที่ให้ผลตอบแทนสูงๆ ในขณะที่ KTC ที่เป็นผู้นำด้านคุณภาพเนี่ยจะเลือกไปอีกทางเลยครับ คือเน้นพอร์ตบัตรเครดิตคุณภาพสูงเป็นหลัก ซึ่งมันก็ทำให้โตช้ากว่านะ แต่ว่ามั่นคงกว่ามาก แล้วถ้าเป็นเรื่องความเสี่ยงจากกลุ่มลูกค้าน่ะเป็นยังไง ฝั่ง AEONTS เนี่ยนะครับจะต้องเจอกับ NPL หรือหนี้เสียในระดับที่สูงกว่าเพื่อนหน่อย เพราะฐานลูกค้าของเขากว้างมาก เป็นลูกค้ารายย่อยระดับรากหญ้าเลย ส่วน TIDLOR เนี่ยจะมีความอ่อนไหวต่อคุณภาพของลูกหนี้สูงที่สุดในกลุ่มเลยก็ว่าได้ครับ คือถ้าคุณภาพลูกหนี้เปลี่ยนนิดเดียวกำไรหนี้เหวี่ยงขึ้นลงได้แบบน่าตกใจเลยทีเดียว ถ้าสรุปจุดอ่อนที่ต้องจับตาของแต่ละเจ้าก็จะเห็นภาพประมาณนี้ครับ AEONTS ปัญหาหลักเลยคือ NPL ที่ค่อนข้างสูง ส่วน KTC แม้จะแกร่งมากๆ แต่ก็ต้องแลกมากับการเติบโตที่อาจจะช้ากว่าคนอื่น ขณะที่ MTC ที่โตเร็วนั้นก็ต้องระวังความเสี่ยงเรื่องต้นทุนทางด้านสินเชื่อ หรือ Credit Cost ที่อาจจะพุ่งสูงขึ้นได้เหมือนกัน โดยเฉพาะในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีครับ แต่ถึงแม้ว่าแต่ละบริษัทจะมีจุดอ่อนของตัวเองใช่ไหมครับ พวกเขาทั้งหมดเนี่ยก็ต้องเจอกับความท้าทายชุดเดียวกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกฎเกณฑ์ของภาครัฐ เรื่องเพดานดอกเบี้ย ภาวะเศรษฐกิจที่อาจจะชะลอตัวลง การพุ่งขึ้นของหนี้เสียในภาพรวม และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การแข่งขันในอุตสาหกรรมที่รุนแรงสุดๆ เอาละครับ มาถึงช่วงที่หลายคนรอคอยกันแล้ว เราจะมาหาคำตอบกันว่า หุ้นตัวไหนคือคู่แท้ที่เหมาะกับสไตล์การลงทุนแบบไหนกันแน่ เรามาลองดูกันนะครับว่านักลงทุนแต่ละสายเนี่ยควรจะมองไปที่หุ้นตัวไหนกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นสายที่เน้นความปลอดภัยไว้ก่อน สายที่ชอบมองหาของถูก สายที่เน้นการเติบโตเป็นหลัก สายที่ชอบความสมดุล หรือว่าสายที่พร้อมลุยกับความเสี่ยงสูงๆครับ สำหรับสายปลอดภัยที่ต้องการความเสี่ยงต่ำที่สุดและกำไรที่มั่นคงสม่ำเสมอคำตอบก็คือ KTC เลยครับเพราะเขามี NPL ต่ำที่สุดในกลุ่ม แถมยังมีกระแสเงินสดที่แข็งแกร่งและนิ่งมากๆ เหมาะที่จะเป็นหุ้นหลักติดพอร์ตไว้เลย ต่อกันที่สายมองหาของถูกนะครับ ใครที่อยากได้หุ้นที่ยังมีupside เยอะๆ และพร้อมจะรอจังหวะที่เศรษฐกิจฟื้นตัวเนี่ย AOT SEP คือตัวเลือกที่น่าสนใจมากครับ ด้วยมูลค่าหุ้นที่ยังไม่แพง ปันผลก็สูง และที่สำคัญคือมีโอกาสดีดตัวกลับได้แรงที่สุดเลยนะ ถ้าเศรษฐกิจฐานรากกลับมาคึกคักอีกครั้ง สำหรับสายเติบโตที่มองหาการเติบโตแบบก้าวกระโดดเป็นหลัก MTC คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดครับ ด้วยการเติบโตที่เร็วที่สุดในกลุ่ม แถมยังมี ROE หรืออัตราผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นที่สูงมาก ซึ่งมันสะท้อนความสามารถในการทำกำไรได้ดีเยี่ยมเลยครับ แล้วถ้าเป็นสายสมดุลล่ะ ที่แบบอยากได้ความเสี่ยงกลางๆ แต่ก็มีการกระจายตัวของธุรกิจที่ดี SAWAD ถือว่าตอบโจทย์เลยครับ เพราะเขามีรายได้จากหลายทางมาก ไม่ได้พึ่งพาแค่สินเชื่อทะเบียนรถอย่างเดียวเหมือนในอดีต และสุดท้ายสำหรับสายซิ่ง หรือสายเสี่ยงสูงที่พร้อมสำหรับเกมแบบ High Risk High Reward แบบสุดขั้ว TIDLOR คือตัวเลือกนั้นเลยครับ แม้จะมีความผันผวนสูงมาก แต่ก็มีศักยภาพในการเติบโตที่สูงมากๆ เช่นกัน เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ใจนิ่ง และทนความเหวี่ยงของราคาได้จริง ๆ เอาละครับ เพื่อให้จำกันได้ง่ายขึ้นไปอีก เรามาสรุปตัวตนของแต่ละเจ้าแบบสั้นๆ ประโยคเดียวจบกันไปเลย
KTC ปลอดภัยที่สุด
AEONTS ถูกที่สุด MTC โตเร็วที่สุด
SAWAD สมดุลที่สุด
และ TIDLOR ก็คือเสี่ยงที่สุดครับ และสุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับว่า ในวันที่สภาวะเศรษฐกิจมันผันผวนและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ ใครกันแน่ในบรรดา 5 ผู้เล่นนี้ ที่คือตัวจริงที่ถูกสร้างมาเพื่อให้อยู่รอดได้อย่างยั่งยืนในระยะยาว